สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเราจะมาสปอยเด็กใหม่ซีซั่น 2 กันค่ะและก็เป็นอีกหนึ่งตอนที่มีประเด็นที่น่าสนใจอย่ารอช้ามารับชมกันได้เลยค่ะตอนที่ 5 รับน้องเคยไหมคะที่ทำอะไรลงไปเพียงเพราะทำสืบต่อกันมาโดยที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากำลังสืบทอดอะไรอยู่ในการรับน้องที่โรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะชายคนหนึ่งเขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อเคเป็นผู้นำในการรับน้องเมื่อกล่าวเปิดเสร็จค่ะพวกเขาก็ถามน้องๆที่นั่งในแถวว่าหิวกันหรือยังน้องๆที่นั่งอยู่จึงตอบอย่างไม่ลังเลว่าหิวแล้วจากนั้นค่ะพวกเขาจึงจัดที่นั่งให้เป็นกลุ่มพวกรุ่นพี่ค่ะก็เอาอะไรบางอย่างมาเสิร์ฟให้พวกเขามันคืออาหารที่เต็มไปด้วยหนอนและบังคับให้พวกรุ่นน้องกินจนมีบางคนนั้นออกไปอ้วกแต่พวกเขานั้นหัวเราะอย่างชอบใจหลังจากจบกิจกรรมแรกลงค่ะเคผู้นำเชียร์ก็ถามน้องๆว่ารู้คำขวัญไหมน้องๆท่องคำขวัญขึ้นแต่เขาก็บอกว่าเป็นคำขวัญนี้ต่างหากเจอพระไม่เป็นไรแต่ถ้าเจอรุ่นพี่มึงต้องไหว้และบอกให้น้องๆทำตามไม่ว่าพวกเขาจะสั่งอะไรค่ะพวกรุ่นพี่ก็เปิดบอร์ดและก็มีบางอย่างเขียนเอาไว้ค่ะมันคือเพลงที่ส่อถึงเรื่องเพศพร้อมยกตัวอย่างท่าเต้นพวกรุ่นพี่ออกคำสั่งให้น้องๆเต้นตามแต่ก็มีน้องคนนึงค่ะบอกว่าเธอนั้นเต้นไม่เป็นเคบอกว่างั้นไม่เป็นไรแล้วก็เปลี่ยนเกมค่ะพวกเขาเปิดบอร์ดขึ้นมาอีกครั้งมันเป็นเกมที่สร้างความสามัคคีชื่อเกมว่าตะขาบมนุษย์เขาอธิบายเกมนี้จู่ๆค่ะก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นแนนโนนั่นเองเธอตั้งคำถามว่าทำไมความสามัคคีของพี่เคดูหื่นกามจังเคจึงถามว่ามีใครที่คิดแบบที่น้องแนนโนคิดไหมแต่ก็ไม่มีใครยกมือทันใดนั้นค่ะก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นและบอกว่ายูริคิดเหมือนแนนโนค่ะแนนโนหันมองจากนั้นทั้งสองจึงร่ายรำ ภาพก็ตัดไปในวันที่ยูริตายค่ะเธอนั้นได้กินเลือดของแนนโนเข้าไปก็เลยทำให้เธอนั้นฟื้นคืนชีพและก็เป็นเหมือนกับแนนโนนั่นเองค่ะภาพก็ตัดมาที่โรงยิมอีกครั้งเคบอกว่าที่พวกเขาทำมีแค่เรื่องพี่กับน้องไม่ใช่การคุกคามทางเพศแต่อย่างใดจากนั้นค่ะเคจึงออกคำสั่งให้ทั้งสองคนนั้นถอดเสื้อออกเหลือเพียงแค่เสื้อชั้นใน และเขาก็สั่งให้รุ่นน้องทุกคนถอดเสื้อออกและก็ถ่ายรูปเก็บเอาไว้จบการรับน้องของวันค่ะอาจารย์ได้เดินเข้ามาหาเคและก็เอาวิดีโอที่รับน้องอย่างโหดเหี้ยมให้เขาดูและก็ได้ตักเตือนว่าถ้าคลิปหลุดออกไปมันต้องเกิดเรื่องขึ้นแน่ๆด้านแนนโนะค่ะก็ทักยูริยูริจึงบอกว่าไม่พอใจหรอที่โดนแย่งซีนนั่นเป็นฝีมือของยูรินั่นเองในวันถัดมาค่ะเคนั้นหัวเสียเรื่องคลิปวันนี้เขาจึงขอยึดโทรศัพท์ของน้องๆแต่ทันใดนั้นเองค่ะแนนโนก็เปิดคลิปที่เคถูกกระทำในฐานะรุ่นน้องรุ่นน้องและเพื่อนของเขาหัวเราะเลยทำให้เคไม่พอใจอย่างมากจึงเข้าไปเคลียร์กับแนนโนแนนโนจึงถามเหตุผลว่าเมื่อก่อนพี่เคก็ถูกกระทำและสิ่งที่พี่เคทำอยู่ตอนนี้มันเป็นความสามัคคีหรือเป็นแค่ความแค้นที่ยังไม่ได้ชำระกันแน่คะพร้อมใบหน้าที่ยิ้มแย้มสุดกวนตามสไตล์ของแนนโน เคหัวเราะค่ะแล้วก็ตะโกนออกมาอย่างร้อนใจพูดออกมาว่าความสามัคคีคือความรับผิดชอบร่วมกันเมื่อเพื่อนทำผิดและทำโทษทุกคนยกเว้นแนนโนซึ่งก็ไม่ได้รู้สึกอะไรในขณะที่เพื่อนถูกทำโทษกันค่ะตอนนี้ทุกคนดูเหนื่อยมากเคจึงบอกอีกว่าพวกน้องๆยังกลับบ้านไม่ได้นะจู่ๆค่ะแนนโนก็ตัดบทแล้วก็พูดว่าเร็วๆหน่อยได้ไหมเธอง่วงเพื่อนๆก็ต่างมองเธอด้วยสายตาที่โกรธเคจึงบอกว่างั้นมาเล่นเกมสุดท้ายกันถ้าเล่นเกมนี้เสร็จจะปล่อยทุกคนได้กลับบ้านเกมนี้ค่ะแนนโนถูกมัดติดกับลูกโป่งเคบอกกติกาว่าคนตีลูกโป่งนั้นจะต้องปิดตาและก็ตีไปยังร่างของแนนโนถ้าลูกโป่งแตกหมดทุกคนจะได้กลับบ้านรุ่นน้องจึงเข้าแถวมาเพื่อเล่นเกมและตีลูกโป่งที่อยู่บนตัวของแนนโนแนนโนหัวเราะลั่นค่ะเมื่อถูกตีซึ่งเพื่อนๆของเธอเองก็ไม่กล้าตีแรงๆเพราะกลัวเธอนั้นเจ็บเคจึงตะโกนว่าให้ตีแรงๆไปเลยแนนโนหัวเราะลั่นจนเคนั้นโมโหค่ะแล้วก็เอารองเท้าอุดปากเธอไม่หัวเราะอีกเคเริ่มหมดความอดทนกับแนนโนค่ะเขาจึงลงมือตีแนนโนจนลูกตาของแนนโนนั้นหลุดและก็นอนแน่นิ่งไปทุกคนกรี๊ดและถอยห่างออกมาด้วยความตกใจค่ะด้านเคก็ร้องออกมาอย่างคับแค้นใจในสิ่งที่เขาทำเลือดของแนนโนนองอยู่เต็มพื้นเคไม่รู้จะทำยังไงเขาร้องไห้และก็ขอร้องให้ครูใหญ่ช่วยเขาแต่ด้วยความที่ครูใหญ่เป็นเพื่อนกับพ่อของเคครูใหญ่บอกว่าจะช่วยปิดข่าวแต่เคนั้นต้องลาออกค่ะ3 เดือนต่อมาในพิธีรับน้องแห่งหนึ่งที่จัดขึ้นในอุทยานพี่ๆมัดมือรับขวัญน้องๆเคซึ่งเป็นน้องใหม่ของที่นี่ค่ะจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงกับประโยคนึงที่คุ้นหูเขามากๆเป็นแนนโนนั่นเองแนนโนบอกว่าเธอเป็นรุ่นพี่และบอกกับเคว่าชีวิตของน้องเคต้องสนุกแน่ๆเลยทันใดนั้นค่ะแนนโนจึงร้องออกมาและบอกว่าการจับก้นรุ่นพี่ไม่น่ารักเอาซะเลยพวกรุ่นพี่จึงจับเคไว้ด้านแนนโนก็บอกว่าใครทำให้เครับสารภาพได้เธอจะมีรางวัลให้เคนั้นขัดขืนก็เลยถูกพวกรุ่นพี่ซ้อมและก็มีรุ่นพี่คนนึงค่ะถือก้อนหินมาจะทุบไอ้จ้อนของเขาทันทีที่จะทุบเคก็รีบสารภาพออกมาว่าเขาเนี่ยเป็นคนจับก้นแนนโนเองรุ่นพี่คนนั้นจึงเอาหินทุบลงกับพื้นแทนเคกลัวจนฉี่แตกนองเต็มพื้นพวกรุ่นพี่หัวเราะชอบใจด้านแนนโนค่ะเธอเดินมาใกล้ๆและบอกว่าทำไมไม่เรียกเธอว่าพี่ทั้งๆที่เธอเนี่ยเป็นรุ่นพี่นะและก็เดินออกไปจึงทำให้เคนั้นโกรธมากแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ด่านต่อไปด่านแห่งความเท่าเทียมแนนโนพูดและก็มองไปทางที่เคนั่งอยู่แนนโนอธิบายกติกาค่ะว่าเกมนี้เป็นเกมที่ต้องสลับเพศเพื่อความเท่าเทียมโดยให้เข้าไปในห้องแต่งตัวน้องๆแต่งออกมาก็สร้างความฮือฮาและเสียงปรบมือเป็นอย่างมากถึงตาเคค่ะเขาจะได้เข้าไปพอเขาเข้าไปเขาก็เข้าไปนานมากจนรุ่นพี่ต้องเข้าไปตามแต่ปรากฏว่าเขาได้หนีไปซะแล้วพวกรุ่นพี่จึงวิ่งตามเขาไป เคก็ได้เจอกับยูริเขาตกใจจนล้มลงและพวกรุ่นพี่ก็จับตัวเขาไว้ได้จากนั้นก็ให้เคแต่งตัวและก็นั่งรวมกับเพื่อนๆชุดที่เคใส่นั่นคือแซ่บมากจนแนนโนต้องเข้ามาชมและเธอก็พูดออกมาเหมือนกับที่เคพูดตอนนั้นเรื่องการรับโทษเมื่อเพื่อนทำผิดเคนั้นน้ำตาคลอด้วยความโกรธพวกน้องๆค่ะถูกทำโทษแทนเคเพราะเขานั้นขาแพลงเคได้แต่ยืนมองดูเพื่อนที่น่าสงสารถูกทำโทษจนเหนื่อยหอบแนนโนจึงถามว่าทุกคนเหนื่อยไหมทุกคนพร้อมใจตอบว่าเหนื่อยแนนโนจึงบอกอีกว่าแต่น้องเคยังไม่เหนื่อยเลยอ่ะเพื่อนๆมองด้วยสายตาเกรี้ยวกราดจากนั้นค่ะพวกเขาจึงได้ทำกิจกรรมหนึ่งชื่อว่าด่านมารยาททางสังคมแนนโนบอกว่าเจอพระไม่ต้องไหว้แต่ถ้าเจอรุ่นพี่ต้องไหว้และก็เป็นภาพที่เคพูดในวันนั้นพวกรุ่นน้องค่ะจึงทยอยกันเข้าไปกราบรุ่นพี่จนถึงตาเคค่ะแนนโนบอกว่าเธอเตรียมรุ่นพี่คนพิเศษไว้ให้เขานั่นก็คือพี่ลักกี้ที่ถึงแม้จะเป็นหมาแต่ก็เป็นรุ่นพี่เคบอกไม่กราบน้ำตาคลอจนมีรุ่นพี่คนนึงตวาดพวกเขาเตะเคแล้วก็บอกว่าให้กราบอย่างเต็มใจหน่อยแนนโนค่ะใช้เท้ากดหัวเคลงเคโกรธมากน้ำตานองแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ตกดึกค่ะพวกเพื่อนๆขู่ว่าเป็นเพราะเคพวกเขาจึงโดนลงโทษและก็โยนเขาออกไปนอนข้างนอกเคโมโหมากค่ะจึงไล่เตะพี่ลักกี้จนร้องแนนโนมาเห็นเธอปลอบลักกี้เคมาคุยกับแนนโนแล้วก็บอกเธอว่าเธอเนี่ยต้องการอะไรแนนโนบอกว่าเธอต้องการพร้อมกับปล่อยตัวพี่ลักกี้วิ่งหนีไปแล้วก็ตะโกนบอกว่าทุกคนคะน้องเคทำลายพี่ลักกี้จนพี่ลักกี้หนีไปแล้วค่ะจากนั้นค่ะทุกคนจึงออกตามหาพี่ลักกี้จนไม่ได้นอนและก็หาตัวพี่ลักกี้ไม่เจอแนนโนจึงบอกว่าดังนั้นเราต้องแต่งตั้งสุนัขของรุ่นมาแทนพี่ลักกี้ที่หายตัวไปและก็เป็นเค พวกรุ่นพี่จับเขาใส่โซ่ค่ะแนนโนเอาของเล่นมาให้เขาไปคาบเคโกรธน้ำตานองเต็มหน้าและคลานไปคาบของเล่นมาให้พวกรุ่นพี่แนนโนยิ้มอย่างพอใจแนนโนขอมือเคที่เป็นหมาค่ะแล้วก็ลูบหัวเขาอย่างอ่อนโยนเคกรีดร้องออกมาด้วยความคับแค้นใจตกดึกค่ะเคนอนอยู่ในกรงเขาทรมานมากแนนโนเอาเศษกระดูกมาให้เขาและก็บอกว่าถ้าไม่พอใจก็เอาไปลงกับรุ่นน้องปีหน้าก็ได้นะตอนนี้ค่ะเคร้องไห้สำนึกผิดแล้วก็บอกแนนโนว่าให้ปล่อยตัวเขาไปเถอะแต่แนนโนก็ไม่สนใจและเดินจากไปพร้อมสายตาที่ดูสงสารเช่นกันเคนอนร้องไห้อยู่ในกรงค่ะทันใดนั้นก็มีรุ่นพี่คนหนึ่งนั่นคือยูริเธอปล่อยเคออกจากกรงเคหนีไป แนนโนเข้ามาเห็นยูริจึงตะโกนว่าทุกคนคะเคลี่หนีไปแล้ว ทุกคนจึงออกตามหาเคค่ะ เคหลบซ่อนตัวอยู่ในความมืด เขาหนีออกมาได้อย่างทุลักทุเลจนได้พบกับรถกระบะคันหนึ่ง เขาจึงเข้าไปซ่อนตัวหลังกระบะรถค่ะ เคยิ้มอย่างโล่งใจที่เขาหนีมาได้ค่ะ แต่โชคร้าย รถได้กลับเข้าไปในค่ายที่เคหนีออกมา ตอนนี้เขาต้องหาที่หลบเพื่อซ่อนตัวอีกครั้ง เควิ่งไปแล้วก็ได้เจอกับเพื่อนๆค่ะ พวกเขาวิ่งไล่จนเคต้องกระโดดลงน้ำ แนนโนกับยูริบอกว่าเจอศพพี่ลักกี้แล้ว ด้านเคก็ตะโกนออกมาว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ เขาถูกใส่ร้าย แนนโนจึงบอกยูริว่าถึงขั้นที่ต้องฆ่าพี่ลักกี้เลยหรอ low class จัง จากนั้นค่ะยูริจึงตะโกนบอกทุกคนว่าใครตีหัวเคได้มากที่สุดจะได้เป็นหัวหน้าเด็กใหม่ และไม่ต้องเข้าการรับน้อง พวกรุ่นน้องที่โกรธเคืองเคค่ะไม่ลังเลที่จะหาท่อนไม้ไปตีเคทันที ยูริจึงบอกกับแนนโนว่าถ้าปล่อยไป เคก็จะทำแบบนี้กับรุ่นน้องอีก ด้านแนนโนก็บอกว่าด่วนตัดสินคนจังเลยนะยูริ ยูริจึงได้บอกอีกว่าถ้าแนนโนยังเป็นแบบนี้อีกหน่อย เธอคงได้แทนที่แนนโนอย่างแน่นอน แนนโนจึงตอบว่าแล้วรออะไรอยู่ล่ะ และก็เดินจากไป ด้านเคค่ะที่ถูกตีจนเลือดนอง ก็ได้นึกถึงวันที่เขาตีแนนโนและก็คงสำนึกผิดอยู่ไม่น้อย ตอนที่ 6 ห้องสำนึกตน ใครสักคนได้บอกว่าทุกสิ่งล้วนมีกฎ แต่ผู้สร้างกฎไม่เคยใช้มันอย่างเที่ยงตรง และกดทับให้ผู้คนได้จมอยู่กับอำนาจของมัน ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลง ฉากได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแนนโนได้เดินเข้าไปในโรงเรียนแห่งหนึ่งค่ะ จู่ๆสีบนตัวเธอก็เปลี่ยนไปเป็นสีขาวดำแนนโนค่ะ เด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาก็ได้แนะนำตัวกับเพื่อนๆ ครูจึงบอกให้เธอนั่ง แนนโนจึงเข้าไปทักทายเพื่อนที่นั่งข้างเธอ แต่ก็ถูกครูขัดจังหวะ ครูบอกให้เปิดหนังสือ แนนโนหาอะไรสักอย่าง มิเอะทักทายแนนโนอย่างเป็นมิตร แนนโนทำบางอย่างตกพื้นค่ะ มิเอะจึงเก็บให้ แต่เธอก็ถูกครูตำหนิ จากนั้นค่ะก็มีครูฝ่ายปกครองเข้ามาพร้อมกับหัวหน้านักเรียนและบอกว่าจะสุ่มตรวจสัมภาระ แนนโนบอกว่านี่มันไม่ละเมิดสิทธิไปหน่อยหรอ และก็กอดกระเป๋าแน่น ครูฝ่ายปกครองเดินเข้ามาบอกกับเธอว่า นักเรียนทุกคนที่นี่ต้องทำตามกฎอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งค้นกระเป๋าเธอ แต่ครูเอก็ไม่ได้พบอะไรและก็เดินจากไปค่ะแนนโนหยิบลิปสติกออกมาจากกระเป๋าเสื้อ และบรรจงทาไปที่ริมฝีปากของเธออย่างตั้งใจ จนมิเอต้องเรียกเธอเพื่อดึงสติ พักกลางวันในโรงอาหารค่ะ ในทีวีครูใหญ่ได้พูดอะไรบางอย่าง แนนโนได้นั่งกินข้าวกับมิเอะอาหารกลางวันของที่นี่มีแต่ผลไม้ แนนโนจึงบ่นว่าพอเป็นโรงเรียนประจำครูคิดจะออกกฎอะไรก็ได้หรอ ด้านมิเอะก็บอกว่ายังมีมากกว่านี้อีกนะ และบอกให้เธอระวังตัว เพราะครูไม่ชอบพวกที่ชอบตั้งคำถามแนนโนจึงหัวเราะ มิเอะยังบอกอีกว่าโต๊ะที่ว่างอยู่ในห้องสองตัวนั้นเป็นของนิวกับลิลลี่ ลิลลี่เถียงครูบีว่าสอนผิดเลยทำให้ครูบีนั้นไม่พอใจก็เลยเขวี้ยงแปรงลบกระดานใส่หัวเธอ ส่วนนิวนั้นก็ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ ทั้งคู่เลยถูกครูฝ่ายปกครองจับตัวไปไว้ที่ห้องสำนึกตนและก็บอกว่าห้องนั้นมันน่ากลัวมากทันใดนั้นค่ะครูเอครูฝ่ายปกครองก็เดินมาใช้นิ้วปาดไปที่ปากของแนนโนและยึดลิปสติกไปพร้อมกับบอกว่าเธอเป็นเด็กใหม่จะถูกลงโทษในสถานเบาให้ท่องกฎของโรงเรียนทั้ง 427 ข้อให้ขึ้นใจและก็โยนหนังสือกฎเล่มหนาให้เธอไปยืนอ่านกลางสนามหญ้าโรงเรียนแนนโนค่ะโบกมือขอกำลังใจจากเพื่อนๆจากนั้นเธอจึงอ่านกฎไปด้วยแล้วก็หัวเราะไปด้วยหัวหน้านักเรียนมองหน้ากันและบอกว่าไม่มีกฎของโรงเรียนข้อไหนให้หัวเราะนะพวกเขาจึงไปเรียกครูเอมาเมื่อครูเอมาถึงค่ะแนนโนก็ได้จุดไฟเผากฎของโรงเรียนเล่มนั้นทันทีและก็บอกว่าไม่มีกฎข้อไหนห้ามเผานี่คะแนนโนจึงถูกนำตัวไปห้องสำนึกตนในทันทีเมื่อถึงหน้าห้องค่ะครูเอก็ได้พูดกับนักเรียนที่อยู่ในห้องนั้นว่าสำนึกผิดหรือยังหนึ่งในนั้นยอมรับผิดและก็ขอลาออกด้านครูเอก็บอกว่าที่เธอทำน่ะมันทำให้โรงเรียนนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงชื่อของเธอจะถูกจัดเป็นบุคคลที่ไม่พึงประสงค์เธอยอมรับมันได้ไหมกับอนาคตแบบนั้นนิวจึงกล่าวขอโทษและสำนึกผิดทันทีทั้งสองคนจึงถูกปล่อยตัวค่ะแนนโนถูกผลักเข้าไปในห้องสำนึกตนครูเอบอกให้เธอท่องกฎของโรงเรียนอย่างขึ้นใจพร้อมเปิดลำโพงกรอกใส่หูของแนนโนแต่แนนโนก็นั่งฟังเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาด้านครูเอเห็นลิปสติกสีแดงของแนนโนเธออดใจไม่ไหวค่ะเกือบจะทามันแต่พวกหัวหน้านักเรียนก็เข้ามาซะก่อนภาพก็ตัดไปที่แนนโนในทรงผมถักเปียผูกริบบิ้นสีเขียวโดดเด่นมากๆเพื่อนๆต่างถามว่าเป็นยังไงบ้างที่ห้องสำนึกตนแนนโนที่วันนี้ดูเงียบแปลกๆเธอได้บอกเพื่อนๆว่าเธอก็ได้นั่งฟังกฎวนไปวนมาน่าเบื่อสุดๆครูเอก็บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนปล่อยตัวแนนโนแล้วเธอออกมาได้ยังไงและก็ถามครูบีว่าครูบีสูบบุหรี่ใช่ไหมครูบีหน้าเจือนครูเอค่ะบอกให้แนนโนยืนขึ้นและก็เอาบุหรี่ยัดไปที่กระโปรงของแนนโนทันทีและก็โยนความผิดให้แนนโนและพาเธอมาที่ห้องสำนึกตนอีกครั้งและถามด้วยคำถามเดิมว่าเธอเป็นใครแนนโนบอกว่าแนนโนเด็กใหม่ไงคะคราวนี้ในห้องมีไฟมากมายฉายไปที่แนนโนตลอดเวลาถ้าเป็นคนธรรมดาคงร้อนและแสบตาน่าดูเลยล่ะค่ะในวันถัดมาค่ะแนนโนในทรงผมสีม่วงสุดจี๊ดเธอได้พูดคุยกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนานทันใดนั้นหัวหน้านักเรียนก็พาตัวแนนโนไปเธอแลบลิ้นใส่ยังไม่รู้สึกกลัวอะไรในห้องสำนึกตนค่ะแนนโนก็ถูกถามด้วยคำถามเดิมอีกว่าเธอเป็นใครแนนโนก็บอกว่าถามอะไรซ้ำซากแนนโนก็คือแนนโนครูเอจึงถามว่าและเธอต้องการอะไรด้านแนนโนก็ตอบว่าแนนโนต้องการให้ครูบียอมรับว่าสอนผิดครูเอยอมรับว่ายัดบุหรี่ให้แนนโนและครูใหญ่ยอมรับว่าบริหารโรงเรียนล้าหลังมากๆแค่นี้เธอก็พอใจแล้วครูเอจึงบอกให้ครูบีง้างปากแนนโนเพื่อสั่งสอนเธอและครูเอก็ได้ดึงลิ้นแนนโนออกมาจนเลือดสาดครูเอหัวเราะด้วยความสะใจ เมื่อครูเอกลับมาที่ห้องทำงานค่ะเธอก็ได้เอาลิปสติกที่ยึดไว้ระบายความโกรธลงบนโต๊ะทำงานอย่างบ้าคลั่งทันใดนั้นค่ะยูริก็เดินเข้ามาและก็บอกว่าเธอนั้นเป็นนักเรียนใหม่เพิ่งมาเรียนวันนี้เป็นวันแรกและขอสมัครเป็นหัวหน้าสารวัตรนักเรียนเพื่อจัดการกับแนนโนและได้มอบโทรศัพท์ให้ครูเอและก็บอกว่ามีกรุ๊ปไลน์ที่นัดกันทำผิดและเธอก็ได้ปลอมตัวอยู่ในนั้นเพื่อให้คุณครูได้ชิงลงมือก่อนที่พวกนั้นจะนัดกันทำผิดและพวกนักเรียนค่ะก็ได้ถูกทำโทษนับเป็นผลงานชิ้นแรกของยูริเธอจึงอาสาเอาแฟ้มไปเก็บที่ห้องให้ครูเอยูริได้ค้นแฟ้มแล้วก็เจออะไรบางอย่างเข้าค่ะครูใหญ่ได้มาคุยกับพวกนักเรียนที่ถูกลงโทษและย้ำว่าพวกนักเรียนต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดและปล่อยให้พวกเขาได้เข้าชั้นเรียนแนนโนค่ะได้เข้ามาในห้องเรียนก็ได้เจอแฟ้มที่ส่งมาจากยูริเมื่อพวกเธอเจอกันยูริก็ได้บอกว่าเพราะแนนโนชักช้าไงเธอจึงเริ่มลงมือแนนโนถามเรื่องแผนยูริไม่ตอบและก็เดินจากไปแนนโนค่ะได้เอาเอกสารลับพวกนั้นถ่ายเอกสารและก็เดินไปยังระเบียงเพื่อกระจายข่าวแต่ก็ถูกครูเอพบเข้าแนนโนกับครูเอจึงยื้อแย่งเอกสารกันด้านยูริก็แอบถ่ายคลิปไว้และก็วิ่งมาผลักแนนโนแนนโนตกลงไปร่างของเธอนั้นเสียบกับเสาธงครูเอตกใจมากด้านยูริที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าหันหน้ามาทางนี้หน่อยสิคะครูเอและขู่จะส่งคลิปนี้ให้กับทุกคนเพื่อแลกกับเอกสารในเอกสารบอกว่ามีงบเกี่ยวกับการเรียนทั้งคอมพิวเตอร์ทั้งครูฝรั่งแต่ไม่เห็นมีมาสอนเลยนี่คะอาหารกลางวันก็ห่วยแต่ครูเอบอกว่ามันคือเอกสารปลอมยูริจึงโยนเอกสารเหล่านั้นลงระเบียงและก็ส่งคลิปให้พวกนักเรียนดูพวกนักเรียนต่างโกรธมากค่ะที่ได้รับข้อมูลการฉ้อโกงทั้งหมดก็กรูกันมาจับตัวคุณครูทุกคนอย่างไม่สนอะไรทั้งสิ้นยูริยิ้มอย่างผู้ชนะภายใต้ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นและก็บอกกับแนนโนะว่าขอโทษทีนะที่ต้องให้เธอเสียสละพวกครูค่ะถูกจับตัวมาไว้ที่โรงยิมยูริที่เป็นแกนนำก็บอกว่าจะไม่ขออยู่ในกฎของโรงเรียนอีกต่อไปพวกนักเรียนโห่ร้องด้วยความดีใจและบังคับให้พวกครูเขียนคำสารภาพผิดกับสิ่งที่คุณครูได้ทำกับพวกเขานิวได้ยืนคุมครูเอแต่ครูเอก็เขียนอะไรบางอย่างเขาจึงไม่พอใจเลยเข้าไปบังคับครูเอให้เขียนและก็กดคอครูเอลงกับพื้นจนเธอนั้นขาดใจตายพวกนักเรียนค่ะตกใจอย่างมากต่างก็ต่อว่าและโทษนิวที่ทำครูเอตายซึ่งแต่ละคนก็บอกเหตุผลว่าจริงๆแล้วก็ไม่เห็นด้วยแต่ก็กลัวว่าจะถูกประณามว่าไม่สนใจจึงได้ทำลงไปและทุกคนในตอนนี้ก็ต่างโวยวายทันใดนั้นค่ะครูใหญ่ก็ยิงปืนขึ้นและก็ได้บอกว่าให้นักเรียนหยุดและจะช่วยปิดข่าวให้หลายคนค่ะลดอาวุธลงแต่มิเอะดึงดันและบอกว่าอย่ายอมสิถ้าพวกเรายอมเราก็จะเป็นเหมือนครูพวกนี้แม้แต่นิวเองในตอนนี้ค่ะเขาก็ตัดสินใจเข้าฝั่งครูใหญ่ครูใหญ่จึงบอกให้เขาจับตัวคนที่ไม่เห็นด้วยเพื่อให้กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมและก็บอกว่าพวกเธอนั้นถูกเด็กใหม่ปั่นหัวครูใหญ่จึงให้ยกมือโหวตว่าใครคิดว่าเป็นความผิดของยูริบ้างให้ยกมือแล้วพวกเด็กๆก็ยกมือขึ้นจากนั้นค่ะครูใหญ่ก็รับมีดมาจากครูบีและมอบหมายให้นิวจัดการกับยูริ ด้านยูริก็บอกว่าคนที่เริ่มเรื่องนี้คือแนนโนต่างหากไม่ใช่เธอมิเอะบอกว่าแนนโนได้ตายไปแล้วจะปรักปรำเธอทำไมด้านแนนโนค่ะก็เรียกพรรคพวกของเธอออกมาบอกว่าได้เวลาแล้วที่โรงยิมจู่ๆไฟก็ดับลงพวกนักเรียนตกใจแนนโนกล่าวสวัสดีคุณครูและเพื่อนๆทุกคนพลางกล่าวว่าคิดถึงแนนโนกันหรือยังและแนนโนทั้งหมดก็ปรากฏตัวขึ้นพวกครูคิดจะหนีแต่ก็หนีไม่ได้เพราะแนนโนดักไว้ทันใดนั้นค่ะครูใหญ่ก็เอาปืนเข้ามาจ่อหัวแนนโนด้านมิเอะและเพื่อนต่างเอาโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิปครูใหญ่ลงโซเชียลจนครูใหญ่นั้นสติแตกด้านแนนโนก็จับปืนมาจ่อที่หัวแล้วก็ท้าครูใหญ่ให้ยิงเธอเขาโกรธมากแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะพวกนักเรียนกำลังถ่ายคลิปอยู่พวกนักเรียนชายค่ะจึงจับตัวครูใหญ่กดเขานอนลงแนนโนเอามือถือมาถ่ายครูใหญ่และหัวเราะใส่หน้าครูอย่างสะใจแนนโนอีกคนก็จับตัวยูริไว้มาขังในห้องสำนึกตนพวกแนนโนจึงบอกว่าอยู่ในนี้ลำบากหน่อยนะของกินก็ไม่มีแต่แนนโนอีกคนก็บอกว่ามีคนอยู่ตั้งเยอะถ้ากินกันเองคงอยู่ได้เป็นปีและบอกลายูริที่โดนขังอยู่ในห้องกับพวกคุณครูมิเอะค่ะกังวลว่าจะทำยังไงต่อเพราะเธอเหมือนกลัวโลกภายนอกแนนโนยื่นกุญแจประตูโรงเรียนให้มิเอะเปิดประตูและพวกนักเรียนก็วิ่งออกไปแนนโนก็เช่นกันค่ะแต่เมื่อพวกเธอนั้นเดินออกมาพวกเธอกลับไม่มีสีสันอะไรเลยและเป็นคำถามว่าสุดท้ายแล้วจะสีขาวดำหรือสีไหนใครจะถูกจะผิดหรือใครจะดีกว่าใครเราตัดสินได้จริงๆหรอบนโลกสีเทาใบนี้ด้านยูริค่ะเธอก็รอดออกมาจากห้องสำนึกตนได้ด้วยร่างกายที่ชุ่มเลือดและตอนนี้ก็จบลงค่ะ
หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หรือหากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะคะ